ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ั
ครับ
ค่ะ
บคุณยายครับกับคนมีฝัน
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็พร้อมกับพี่ๆในช่องนะคะ ร่วมช่องเนาะมาติดตามเลขกระซิบของคุณตานะคะ
ใช่
วันนี้มีช่องไหนบ้างคะ
ที่เราปล่อยหลักๆเนาะ
อืม
ค่ะ
ร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคครับครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ของผมแอดชัดครับที่ได้ลงของคุณยายไปนะครับ
แอดชัดนะคะ
ก็เฮงเฮงลอตเตอรี่กับนาคานะคะซับนาคา
ครับ
เฮงเฮงลอตเตอรี่กับนาคานะคะ
ซับนา
วันนี้เรามากัน 4 ช่อง
ครับกับทีมงานเรา
นะคะ มาติดตามเลขของคุณยายงวดที่ 7 ก่อนอื่นนะคะแอดก็จะเล่าให้ฟังว่า 6 งวดที่ผ่านมา ถือว่าเราเข้านะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ งวดแรกนะคะ คุณยายให้ 51 งวดที่ 2 นะคะ คุณยายให้ 687 ออก 987 งวดที่
อ่า
3 นะคะ 61 งวดที่ 4 คุณยายให้ 68 ออก 98 งวดที่ 5 นะคะ คุณยายให้ 154 ออก 145 เราเกือบได้ 3 ตัวนะคะ แต่ก็ถือว่าเราเข้านะคะ งวดที่ 6 2 5 0 นะคะ
50
ออก 252 2 แต้ม เสียดายมากนะคะ 0 ไม่มา 2 มาแทนนะ หลักหน่วยนะ เราได้ 252 เรามาถ่ายคลิปกันนะคะ วันนั้นมีเฮงเฮงลอตเตอรี่นะคะ ที่ถามว่าคุณยายชอบตัวไหน
ใช่
คุณยายบอกว่าไงนะ
250ตัวเดียว
250 และเราเข้า 2552 วันนี้นะคะ ก็ ทีมงานนะคะ ทุกช่องที่มาร่วมถ่ายทำวันนี้นะคะ สวัสดีคุณยายนะคะ สวัสดีคุณยาย คุณยายนะคะ ได้ให้ลูกสาวติดต่อแอดไปเมื่อวันที่ 3 ช่วงประมาณ 11 โมงเช้า บอกว่าให้รีบมา คุณตามาหา
อืม
คุณตามาหา แล้วคุณตาพูดเนี่ยอะไรกับคุณยายบ้างคะงวดนี้
บ่ตี
คุณตาพูดว่า อะไรนะ ที่ว่าให้คุณยาย
เขียน
มารำใช่ไหม รำยังไง แล้วมาบอกเลข
ก็บอกเลขให้มารำ
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ด้วย
ให้รำ
ร้องไห้
โอ้
ร้องไห้อีกแล้ว
อืม
อืมคุณตาอยากดูคุณยายรำบ่โอ้ร้องไห้ด้วย
เออ
แล้วคุณยายตอบคุณตาว่ายังไง
ว่ารำ
รำเหรอยายรำให้คุณตาดูนะ
เรา เออรำแล้วก็ร้องไห้ด้วย
อันนี้ในฝันนะครับ
ในฝัน
เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงนี่อยู่ใน
เรื่องจริงค่ะ
อ๋อ
ส้วมอ่ะ
ประมาณ
ในส้วมเลย
ยายลำเองเหรอ
เออในส้วม
ค่ะออกมาจากห้อง้น้ำอ่ะ
โอ
ประมาณ 5 โมงเช้าวันที่
อ๋อ
3 อ่ะ
อืม
มากระซิบแล้วก็ให้รำให้ดู คุณยาย คุณตาเข้าร่างไหม
ข้าวนี่ข้าวจากหัวนี่ซึม
อืม
คุณยายไม่เคยได้ต่องวด แต่งวดนี้แปลกนะ
ขนลุกเลย
ที่ FC นะคะ กับคนมีฝันที่ร่วมทำบุญใส่บาตรเนาะ วันเช้าวันที่ นะคะหลังจากที่ออก250คุณตาดีใจเนาะ
อืม
อือฮึ แล้วให้รำแล้วคุณยายรำนานไหมคะ
เอองาม
งาม
อืม
นานไหมคะ
ราว5 นาทีมั้ง
5 นาที
โอ้5 นาที
โอ้ผมก็นึกว่าความฝันไม่ใช่ความฝันนะ FC
เรื่องจริงค่ะ
เออไม่เข้า
เรื่องจริง
เรื่อง
ขับวัน
เรื่องจริง
จริง
อืม
คุณตามา
ภูมิ
ตรงนี้
คุณตามาจริง
เขาเรียกว่ามาอะไรนะครับ
ๆมา
ถ้าตามใหญ่
มาบอกเลข
มาส่ง
อ๋อ <laughs> มาบอกเลข
มาเข้าร่างอ่ะ
โอ้
มาบอกเลข
เออ
คุณตามาเข้าร่างแล้วมากระซิบยาย
เออ
อ่า มากระซิบตัวเลข
คุณยาย สัมผัส ความรู้สึกนะคะที่คุณตามาหานี่มาบ่อย ช่วงเวลามานี่คือกลางวัน
เออกลางวัน
ค่ะ
อันนี้ตอน3 โมงบางทีตอนเย็น3 โมงบ่าย3 โมง
บ่าย3 โมงช่วงบ่าย3 โมง
อืม
ตอนบ่าย3 โมงก็โอ้ใช่ใช่ใกล้แล้ว
บ่าย 3 โมงก็มาแต่วันนั้นวันที่3
อืม
ก็มา11 โมง
อืม
นะคะ
อืม
มาบอกเลข
มาเลย บอกเป็นตัวเลย
อืม
บอกเป็นตัว
ก็เผาตรงนั้นแหละมันออกมาตรงนั้นแหละ
อืม
อื
ค่ะ
ม
คุณตานะคะ มีบาง ท่านคอมเมนต์มาอยากจะทราบชื่อคุณตาเนาะเดี๋ยวบอกทุกช่องนะคะคุณตาชื่อคุณตาจินหุ่นทองนะคะท่าน
เออใช่ ชื่อเล่นแต่จิ้นเหรอ
คุณตาจินหุ่นทองและท่านนะคะเกิดวันที่11นะคะเดือนอะไรเอ็ดจำไม่ได้แต่พ.ศ.
แต่จินแต่จิน
2483
อ๋อ
อายุเท่าไหร่เนาะ
เกิดพ.ศ. 2483 อายุ
ตอนท่านเสีย
85ปี
85
มีแต่
รู้ไหมว่างวดที่แล้วออกวันที่ท่านเสีย22
อืม
อืม
22นะคะ
ครับ
มันคืออะไร
งวดนี้ก็ บางคนนะคะ
เป็นไร
ชอบไหมพ.ศ. 2483แต่ยังไม่ได้บอกอยู่ในเลขกระซิบนะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
อายุท่าน85ปีตอนที่ท่านเสีย
อืมเนี่ย
พ.ศ. ก็2483นะคะพ.ศ. เกิดวันที่11นะอ่ะวันนี้นะคะก็จะให้คุณยายนะคะ ได้ บอกว่าเลขกระซิบที่ทุกคนรอคอย งวดที่7รอคอยทุกช่องไหมคะ
รอคอยทุกช่อง
รอ
รอคอยทุกช่อง
FC ก็รอคอย
นะคะวันนี้เราปล่อย
ก็
ต้องพูด
เลย
ตอนนี้ปล่อยเลยเนาะ
ถึงว่าก็หลายคน
ปล่อยเลย
9:09 นาที
ก็ถาม
อืม
ง่ายครับ
ค่ะมีใครอยากจะถาม FC ไหม ไม่มีใครอยากถามคุณยายไหม FC
ไม่ไม่มีเนาะ
ไม่มีเนาะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ใครไลฟ์สดนะ
ไม่มีใคร
โอเค
ไม่มี
ไลฟ์สดเพราะว่า
คุณยายคะ งวดที่7 16 ธันวาคม 2568 คุณตามากระซิบเลขอะไรให้คุณยายคะ
487
หึ
สี่อะไรนะยาย
487
487ตัวเดียวเหรอยาย
487
เออตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวอีกแล้ว ระวังนะคะ8กับ3เนาะ
487
487ดู
เอา
นะคะ
อืม
มาแล้วครับพร้อมกัน
มาแล้ว 487
อยากได้ยินคุณยาย
มันจะเข้ากล้องโอเคจะตรง
อืม
ได้พูดเองนะ
มันไม่เห็น
ได้แล้วพอแล้วพอ
487 นะคะคุณยายบอก
เลขนี้นะคะ
487
487ตัดก็ 48 87 47เนาะ ตากระซิบ 16 ธันวาคม 68
ตัวเดียวเหรอคุณยาย
ให้ตัวเดียวแหละ
อ๋อ
ให้ตัวเดียว
ให้ตัวนี้ 487 เลขที่ทุกคนรอคอยนะคะ งวดนี้เราปล่อยให้ต่องวด และทุกช่องนะคะ ได้ตัวเดียวกันหมดเลย เรามาถ่ายพร้อมกัน งวดนี้นะคะแอดปล่อยให้แล้วต่องวดเลย คนมีฝัน ร้อยทรัพย์นำโชค ฉัตรชาแนล เฮงเฮงลอตเตอรี่ นาคาอะไรนะ
ทรัพย์นาคา
ทรัพย์นาคานะคะ
แล้วก็คนมีฝันด้วยนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณคนมีฝันนะครับ
คนมีฝัน
ขอบคุณยายด้วย
ขอบคุณคุณยาย
ทีมงานเรานะครับที่ว่า
อุ้ยคุณ
คันมือ
ยายอะไร
มือขันมือ
เออคุณยายคันมือปล่อยเลขคันมือข้างซ้ายนะคะ
รู้ไหมว่าวันนี้วันพระ
487
ภูมิเจ้าที่ที่นี่เปิดนะคะเมื่อเช้าก็มาจุดธูปบอกท่านอยู่ว่าเรามาขออนุญาตภูมิเจ้าที่มาถ่ายทำเพราะว่าเรามาขอเลขจากคุณตา ก็คือว่าเรามาขอบุญบารมีของเจ้าที่แล้วก็คุณตาด้วยนะคะเราถือโอกาสได้แบ่งปันให้กับทุกช่องนะคะ และขอบคุณ FC คนมีฝันด้วยนะคะ ที่ฝากเงินมามอบเงินให้กับคุณยายนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
FC ทุกท่านที่ติดตามและแบ่งปันน้ำใจให้กับคุณยายหลังจากได้โชคงวดที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ครับ ขอบคุณ FC นะครับกับทีมงานนะครับ
ขอบคุณ ทุกช่องเลย
มูเฮยในบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือนี้มีแต่
โอ้เดี๋ยว
รับเงิน
อีกแป๊บนึง
คัน
เดี๋ยวใกล้ถึง8 นาทีแล้ว
ได้7-8 นาที
โอ
7-8 นาทีพอดีเดี๋ยวอยู่
แป๊บนึง
8 นาทีเราได้
มีโชคมีลาภเลย
อุ้ยยายแกคันมือ